สวัสดีครับ เพื่อนๆ Cafe Lion HD ทุกท่านนะครับ ภาพที่ท่านจะได้ชมต่อไปนี้นะครับ ระหว่างปาเลสไตน์กับอิสราเอลนะฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้จะมีปัญหาอยู่ชุดหนึ่งนะครับ ที่ตำรวจทางอิสราเอลได้ ขว้างระเบิดไปในมัสยิด อัลอักชาในเยรูซาเล็มนะฮะเนี่ยคือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีปัญหาระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์ ในช่วงของบริเวณกาซานะฮะ ที่มีการยิงเข้าใส่ปาเลสไตน์ยิงเข้าใส่อิสราเอลนะฮะในโซนของปาเลสไตน์นะครับเดี๋ยวเราชมภาพกันไปเรื่อยๆนะครับ ในเหตุการณ์จริงตอนนี้จุดมุ่งหมายที่ทางปาเลสไตน์ยิงเข้าไปที่กรุงเทลอาวีฟของอิสราเอล นะฮะซึ่ง ใช้ ลูกระเบิดเป็นจำนวนมากนะครับที่ยิงเข้าใส่เป็นทีละ เป็นร้อยนัดเลยนะฮะ300 นัด350 นัดนะครับใน ข่าวล่าสุดนะครับที่ยิงเข้าใส่ ในส่วนของทางอิสราเอลก็ได้ตอบโต้เข้าในบริเวณกาซานะฮะซึ่งมีพลเรือนอยู่ในบริเวณนั้นเป็นจำนวนมากนะครับการต่อสู้ดังกล่าวด้วยกลุ่มฮามาสกับกองกำลังอิสราเอลนะฮะ ก็มีการปะทะกันนะครับจะมีภาพการปะทะกันระหว่างประชาชนนะครับที่บริเวณเยรูซาเล็มนะครับระหว่างชาวปาเลสไตน์กับ ชนชาติยิวนะครับชาวยิวนะครับที่ปะทะกันอย่างรุนแรงนะฮะเหมือนดินแดนสงคราม นะครับก็เรียกได้ว่าสงครามระหว่าง เชื้อชาติตรงนี้ก็ว่าได้นะครับนี่คือ สงครามที่เกิดขึ้นระหว่าง อิสราเอลและปาเลสไตน์นะครับ ก็ ท่านชมไปเรื่อยๆนะครับในภาพเหตุการณ์ต่างๆแล้วก็ร่วมวิเคราะห์สถานการณ์ร่วมกันนะครับ จริงๆการอยู่ร่วมกันบริเวณใกล้เคียงกัน ก็ จริงๆมันต่างศาสนากันอยู่นิดเดียวเองนะครับบริเวณนั้นนะครับ ก็ทำให้เกิดความคิดที่แตกต่างนะครับ ตอนนี้นะครับคือภาพเหตุการณ์เขาเรียกว่า Iron Dome นะฮะ Iron Drone นะฮะที่ยิงกันทางอากาศนะครับแล้วก็มีการยิงสกัด นะครับไม่ให้ลงไปในระเบิดในพื้นที่นะครับ ก็ชมวิเคราะห์สถานการณ์ร่วมกันนะครับนี่แหละคือโลกนะครับนี่ คือสงครามนะครับที่ พลเรือนชาวบ้านนะครับก็ได้รับความเดือดร้อนกันทั้งนั้นนะครับในความแตกแยก ก็ระหว่างชาว ยิวก็ว่าได้นะครับชาวยิวกับปาเลสไตน์นะครับที่ กำลัง รบกันอยู่นะครับใน ทางชาวปาเลสไตน์ก็เรียกว่ากลุ่มฮามาสนะฮะส่วนทางอีกโซนหนึ่งก็ของอิสราเอลนะครับซึ่งเป็นชาวยิว ก็ชมวิเคราะห์สถานการณ์ร่วมกันนะครับเพราะว่าจริงในวิดีโอชุดนี้จากการที่นำเสนอนะครับเราก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ในเรื่องของรายได้นะครับเพราะว่าจริงๆอย่างออกมานำเสนอให้ท่านได้ชมในเรื่องของสงครามที่ ความแตกแยกกันนะครับ ซึ่งขาดเรื่องหนึ่งนะครับถ้าทางพุทธศาสนาก็เรื่องในเรื่องของ ความเมตตานะครับ เมตตากรุณากันนะครับก็เลยกลายเป็นภาพดังที่เราเห็นอยู่นี้นะครับฉะนั้น ก็ชมวิเคราะห์กันดูนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้น ในโลกใบนี้ นะครับการสร้างสงครามสมควรเกิดขึ้นไหมในโลกใบนี้นะครับเพราะจริงๆของฟรีก็ เราก็ได้รับกันหมดเหมือนกันทุกคนนะครับไม่ว่าในเรื่องของดินน้ำลมไฟนะครับโลกเราจัดสรรให้เรียบร้อยแล้วแต่คนเท่านั้นที่มาแข่งแย่งผลประโยชน์แข่งแย่งเรื่องความคิดกันนะครับ เขาถ้ามองภาพจริงเขาก็มองเหมือน สู้รบกันแบบนี้เหมือนเรื่องสนุกนะครับแต่ในบางภาพที่เราได้เจอก็คือเกี่ยวกับเด็กน้อยนะครับที่อยู่ในบริเวณที่การสู้รบนะครับ ทุกครั้งที่มีการระเบิดก็จะมีการนอนอุดหูกันอยู่ในบ้านนะครับ นี่คือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาเป็นเรื่องสนุกกันไปแล้วสงครามแบบนี้ นะครับถ้าบ้านเรานี่ถือว่าเป็นเรื่องต้อง อพยพย้ายกันนะครับ ในภาวะสงครามแบบนี้นะครับ ก็ ชมวิเคราะห์สถานการณ์ร่วมกันนะครับอย่างที่พูดประจำนะครับ ก็ดูความแตกแยกกัน นะครับชาวยิวกับชาวปาเลสไตน์ อันนี้คือการยิงนะฮะยิงระเบิดใส่ ไปในของ กลุ่มฮามาสที่ยิงเข้าไปทางอิสราเอลไปที่เทลอาวีฟนะฮะของกลุ่มของอิสราเอลนะฮะ ซึ่งภาพก่อนหน้านี้ที่เราเห็นจุดแดงๆไม่ใช่จุดของแผ่นดินไหวนะครับเป็นจุดของจุดระเบิดที่เข้าไปในเทลอาวีฟนะฮะของอิสราเอล ชั่วโมงหลังมานี้นะครับอิสราเอลก็ทำการตอบโต้อย่างหนักเช่นกันนะครับมาอย่างกาซานะครับบริเวณกาซาฉะนั้น จะ มีกลุ่มใดหรือ ในส่วนของนักข่าวจะเอ็นเอียงไปทางไหนเราก็ไม่ทราบนะครับแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเราก็ได้เอาออกมานำเสนอให้ท่านได้ชมกัน แล้วก็คิดว่าภาพที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับก็คงไม่ผ่านกองเซ็นเซอร์ของ YouTube นะฮะฉะนั้นเป็นข่าวที่ จริงๆไม่มีใครปรารถนาที่จะอยากทำข่าวแบบนี้นะครับข่าวสงครามนะครับ ก็ชมกันไปเราเห็นว่ายังไม่มีช่องไหนพอที่จะทำให้ออกมาให้เราได้รับทราบระหว่าง สงครามแต่จริงๆใน ลักษณะของทางเพจต่างๆนะครับเขาก็นำเสนอกันออกมาเป็นจำนวนมากเป็นที่หลากหลายระหว่างสงครามสองเชื้อชาตินี้นะครับระหว่างปาเลสไตน์กับอิสราเอลหรือชาวยิวนะครับ ก็ชมกันต่อเลยนะครับก็ขอบคุณครับสำหรับการรับชมนะครับเราก็รายงานอยู่เพียงแค่นี้นะครับท่านก็ชมภาพเหตุการณ์ ต่อไปเรื่อยๆนะครับ
זהו, איבדנו שליטה. איבדנו שליטה מוחלטת, לא עוזר. לא עוזר, הכל התחמם, בלגן, בלגן, בלגן. לא להעלות סרטונים.
يا اخو الشرموطة.
الله أكبر، الله أكبر. على تل أبيب هدول، على تل أبيب. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر يا أولاد الكلب. الله أكبر على تل أبيب، على تل أبيب. لهلقيت، لهلقيت الرشقات، لهلقيت. الله أكبر، الله أكبر.